เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีเช้าวันใหม่ของวันคริสต์มาสด้วยนะครับผมนะฮะปีเก่ากำลังจะผ่านไปนะครับปีใหม่กำลังจะเข้ามานะครับผมสำหรับปีนี้นะครับก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีนะครับผมขอให้สิ่งร้ายๆนะครับผ่านไปเหมือนปีเก่านะครับแล้วก็ขอให้สิ่งใหม่ๆแล้วก็สิ่งดีๆนะครับผ่านเข้ามาเหมือนปีใหม่ทุกๆปีนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมรู้สึกว่าอากาศจะเย็นเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ภาคเหนือนะครับก็หาเสื้อผ้าหนาๆนะครับแล้วก็นั่งผิงไฟอุ่นๆได้นะครับผมสำหรับคนที่อยู่ภาคกลางหรือภาคใต้นะครับผมนะก็นอนห่มผ้าด้วยนะครับระวังเป็นหวัดนะครับช่วงนี้หมอกหนานะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับผมนะเมื่อเวลา สิบนาฬิกานะครับพี่ได้ทำการนั่งตัดคลิปชิวๆไปนะครับผมนะคลิปนี้พี่ก็ยังตัดไม่เสร็จเลยนะครับน่าจะเป็นการจัดอันดับเกี่ยวกับดาบอะไรสักอย่างนะครับไม่ขอสปอยนะฮะแล้วก็บังเอิญนะครับผมนะฮะมีข้อความเด้งเข้ามาใน Discord นะครับซึ่งเป็นข้อความของ Blox Fruit นั่นเองนะครับเขาได้โพสต์ออกมาว่านะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูนะครับทางด้านของ Blox Fruit เองนะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่า Merry Christmas นะครับผมอัปเดต สิบเจ็ด New นะครับเขาบอกว่าเหมือนจะมี Sneak Peek นะครับผมนะประมาณสาม part ด้วยกันนะครับเป็นของอัปเดต สิบเจ็ด นะครับผม Sneak Peek แรกนะครับเขาจะปล่อยมาในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับเวลา หกโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้านั่นเองนะครับถ้าเขามีสาม Sneak Peek นะครับแล้ว Sneak Peek แรกที่เขาปล่อยออกมาเป็นวันที่ สามสิบ นะครับพี่เชื่อเลยนะครับว่าน่าจะเป็นเดือนมกราอย่างแน่แท้นะครับถ้าเขาจะอัปเดตจริงๆนะฮะพี่ขอบอกเลยนะครับว่า Blox Fruit เนี่ยเป็นเกมที่อัปเดตล่าช้าที่สุดในบรรดาของ Roblox เลยนะครับเพราะว่า map อื่นๆ หรือว่าเกมอื่นๆนะครับเขาได้ทำการอัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมนะฮะก็มาบอกข่าวสารเกี่ยวกับ Blox Fruit นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ข่าวสารอะไรล่วงหน้านะครับหรืออยากรู้อะไรก่อนใครนะครับสามารถติดตามได้ที่ช่องพี่เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมนะครับผมมีสาม Sneak Peek นะครับ Sneak Peek แรกนะครับอัปเดตวันที่ สามสิบ ธันวานี้นะครับผมเวลา หกโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ Sneak Peek ต่อไปนะครับไม่รู้ว่าจะมาวันไหนนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับผมสามารถติดตามได้ที่ช่องพี่เลยนะครับหรือว่าไปติดตามได้ที่ Discord ของอตัว Blox Fruit เองก็ได้นะครับผมโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ